16 ข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินเริ่มใช้วันที่ 26 มีนาคม 2563 มีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณเฟซอีจันที่ผมได้นำข้อมูลมาแชร์ขอบพระคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาข้อมูลสาระมาแชร์นะครับ ข้อที่ 1 ห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยง ห้ามประชาชนเข้าพื้นที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามประกาศคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดหรือเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อถือเป็นคำสั่งตามข้อกำหนดนี้ ข้อที่ 2 ปิดสถานที่เสี่ยงต่อการติดต่อโรค 1. สนามมวย สนามกีฬา สนามแข่งขัน ผับ สถานที่บริการ สถานแสดงมหรสพ สปา ร้านนวด ฟิตเนส แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ ห้องสมุดสาธารณะ ศาสนาสถานตลาดห้างสรรพสินค้า สถานที่ขนส่งหรือโดยสารและอื่นๆ ตามความเหมาะสม ข้อที่ 3 ปิดช่องทางเข้ามาในราชอาณาจักร ปิดด่านจุดผ่านแดน ห้ามเข้ามาทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ เว้นแต่เป็นการส่งสินค้าตามความจำเป็น เสร็จแล้วให้กลับโดยเร็ว กรณีเป็นบุคคลในคณะทูต คณะกงสุล องค์การระหว่างประเทศ หรือผู้แทนรัฐบาลที่เข้ามาปฏิบัติงาน ข้อที่ 4 ห้ามกักตุนสินค้า สินค้าที่ซึ่งเป็นยา เวชภัณฑ์ อาหาร น้ำดื่ม หรือสินค้าอื่นที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน และห้ามขึ้นราคาสินค้าโดยไม่เหมาะสม ข้อที่ 5 ห้ามชุมนุม ห้ามมีการชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันณที่ใดๆก็ตาม ข้อที่ 6 การเสนอข่าว ขอความร่วมมือสื่อมวลชนห้ามเสนอข่าวบิดเบียนให้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นศูนย์กลางข้อมูลเป็นคนนำสื่อครับ ข้อที่ 7 มาตรการเตรียมรับมือสถานการณ์ 1. ให้ผู้ว่าการทุกจังหวัดเป็นผู้กำกับการบริหาร 2. ให้หน่วยงานรัฐทุกแห่งประชาสัมพันธ์มาตรการไปยังประชาชนและดูแลเรื่องผลกระทบที่มีต่อประชาชน 3. ให้โรงพยาบาลสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนมีความพร้อมในการดูแลรักษาผู้ป่วย 4. ให้เจ้าหน้าที่ติดตามผู้ที่กักตนเองตามคำสั่งโดยต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ข้อที่ 8 มาตรการสำหรับบุคคลบางประเภทให้กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อได้ง่ายอยู่ในเคหสถานหรืออยู่บ้านเช่นผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไป คนที่มีโรคประจำตัวเด็กเล็กตั้งแต่อายุ 5 ขวบขึ้นไป เว้นแต่บุคคลที่มีความจำเป็นต่อต้องพบแพทย์ 9. มาตรการการออกนอกราชอาณาจักร ให้กการต่างประเทศกมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เข้มงวดในการตรวจตา 10. มาตรการดูแลความสงบเรียบร้อย ในกรุงเทพมหานครให้ตำรวจจัดเวรยามตามจุดต่างๆ หรือตั้งจุดด่วนตามถนนเส้นทางคมนาคมจังหวัดอื่นๆ ให้หัวหน้าผู้รับผิดชอบพิจารณาตามความเหมาะสม ข้อที่ 11 มาตรการป้องกันโรค ให้ปฏิบัติตามที่ราชการกำหนดเช่นทำความสะอาดตามสถานที่สาธารณะ หรือสถานที่ที่มีคนผู้คนแออัด สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากบ้าน 12 นโยบายสำหรับสถานที่ที่ยังคงให้เปิดบริการ ก็ 1. โรงพยาบาล สถานพยาบาล ร้านขายยา ร้านอาหารวงเล็บซื้อกลับบ้าน ร้านค้าสะดวกซื้อขนาดเล็ก ร้านค้าทั่วไป แผนกซุปเปอร์มาร์เก็ต แผนกยาในห้างธนาคาร ตลาดนัดหรือตลาดสด ปั๊มน้ำมัน บริการขนส่ง รถโดยสารและส่งสินค้า ยังคงเปิดให้ตามปกติ ส่วนภาคธุรกิจให้ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดข้อ 13 คำแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางข้ามจังหวัด ข้ามเขตจังหวัด ขอความร่วมมือประชาชนงดเดินทางโดยไม่จำเป็นกรณีที่จำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรการที่ทางราชการกำหนด 14. คำแนะนำในการจัดกิจกรรมอื่นๆ เช่น พิธีสมรส พิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ พิธีบำเพ็ญกุศล พิธีศพ กิจกรรมในครอบครัว ตลอดจนกิจกรรมทางราชการจัดขึ้น จัดได้ตามความเหมาะสมและต้องปฏิบัติตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดข้อ 15 โทษ ผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อ 1 2 3 4 5 6 ต้องรับโทษตามมาตรา 16 แห่งพรก.บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 ข้อที่ 16 การบังคับใช้ข้อกำหนดนี้ให้บังคับใช้ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่เวลา 0:00 น.วันที่ 26 มีนาคม 2563 ถึง 30 เมษายน 2563 เว้นแต่จะมีข้อกำหนดเป็นอย่างอื่น อย่างไรก็ตามขอขอบคุณเฟซอีจันมากครับที่ให้ข้อมูลมาแชร์ ขอบคุณมากครับ